ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสำหรับมื้อนี้บ่ต้องอีหยังมากมายดอกนะฮะมื้อนี้ผมสีมาก้อยบักนาวพี่น้องนะฮะได้เป็นเนื้อสดๆมาครับผมนะฮะได้เป็นเนื้ออ่าเนื้อสันครับผมมา ใส่เลยครับผมเขาสิบ่ได้ใส่พวกเพี้ยพวกดีพวกหยังนะฮะ เพราะว่ามันสิบ่เข้ากันบ่ต้องอีหยังมากมายดอกเอา น้ำปลาก่อน อ่าแป้งนะใส่ลงไปครับผม อ่ะ พริกป่นครับผม ใส่ลงไปเกลือนะฮะหยอดลงไปน้อยเดียว อ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราเอาข้าวคั่วนะฮะใส่ไปเลย นะซ้อนหนึ่งครับผม ซ้อนเครื่องก็ได้ บักนาวครับผมบีลงไป โห โห อ่ะ หอมใส่ครับผม หอมรวม แล้วก็อันใบบักขี้หูด ใส่ลงไป เอาพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ก้อยบักนาว สูตรง่ายๆบ่ต้องเอียงมากมายดอกมา กินแซ่บๆไปเลยครับผม รสชาติมันจะออกแบบเปรี้ยวๆ โอ้ย เหนียวตุยๆพี่น้องมึงครับผม นะฮะ โอ้หอมพี่น้อง แซ่บ นะฮะสูตรใส่บักนาวเดี๋ยวลองเฮ็ดมึงเด้อ โอ้ แซ่บ บ่ต้องอหย่างมากมายหรอกครับผมแซ่บครับผม